อ่ามาดูกันอีกนะฮะ เหรียญเม็ดแตงนะฮะเป็นของ หลวงพ่อจำเนียรนะฮะ เหรียญเม็ดแตงองค์เล็กนะครับเล็กมาก องค์เล็กนะฮะหลวงพ่อจำเนียร เป็นหลวงของหลวงพ่อจำเนียรจังหวัด วัดถ้ำเสือนะฮะหลวงพ่อจำเนียรหลวงพ่อจำเนียรวัดถ้ำเสือ ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับผมต้องศึกษาดูไปเรื่อยๆ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อจำเนียรนะ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะฮะน่าจะเป็นของ หลวงหลวงพ่อจำเนียรเป็นคนสร้างนะฮะสร้างแล้วก็ด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อทวด วัดถ้ำเสือนะครับจังหวัดกระบี่นะ นี่ก็ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับน่าจะสร้างที่วัดช้างให้ เป็นของหลวงพ่อจำเนียร เดี๋ยวผมต้องศึกษาดูก่อนถ้าผิดพลาดกันใดก็ขอโทษด้วยนะฮะ ผมยังไม่ได้ศึกษาดูแต่เป็นราคาก็จะน่าจะอยู่ที่หลักร้อย หลักร้อยครับน่าจะไม่เกินน่าจะไม่เกินนี้นะเหรียญเม็ดแตงเหรียญเล็กครับ ใครที่ชอบสะสมพระเหรียญพระเหรียญเล็กองค์เล็กๆนี่เป็นเหรียญเม็ดแตงนะฮะ สวยนะครับสภาพอยู่หลักร้อยนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เป็นของหลวงพ่อจำเนียรเป็นคนสร้างนะฮะ เดี๋ยวดูพศจะดู เดี๋ยวจะหามาให้อยู่ใต้คลิปนะฮะ ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับพศเดี๋ยวผมจะมาบอกเดี๋ยวศึกษาดูอีกทีเดี๋ยวผมจะมาบอกพศพร้อมกับราคานะฮะน่าจะครับอยู่ในหลักร้อยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็มีเดี๋ยวผมหามาให้ดูใหม่เรื่อยๆครับอัปเดตภาพมาเรื่อยๆ